เมื่อเกิดการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 รัฐธรรมนูญถูกฉีก ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร และองค์กรอิสระเดิม ถูกอำนาจทหารทำลายไป เหลือเพียงฝ่ายตุลาการอยู่ ด้วยคำสั่งคณะรัฐประหาร คมช.รัฐธรรมนูญใหม่ พุทธศักราช 2550 ที่ร่างโดยคณะรัฐประหาร ก่อให้เกิดฝ่ายนิติบัญญัติใหม่ ได้แก่ สสแบบแบ่งเขตใหญ่ 375 คน และแบบสัดส่วนตามเขตภูมิภาค 125 คน วุฒิสภาที่ครึ่งหนึ่งมาจากการแต่งตั้ง และองค์กรอิสระที่คณะรัฐประหารใช้อำนาจแต่งตั้งขึ้นมาเอง ก่อนจะรับรองอำนาจนั้นด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 309 รัฐธรรมนูญของคณะรัฐประหารผ่านประชามติภายใต้กฎอัยการศึกและการบีบบังคับให้ยอมไปก่อนแล้วค่อยแก้ทีหลัง สวสรรหาหรือสวแต่งตั้งซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในฝ่ายนิติบัญญัติได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการสรรหาสวเพียง7คน ซึ่ง5ใน7คนนั้นก็มีที่มาจากการแต่งตั้งของวุฒิสภาได้แก่ประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานกกต.ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินประธานปปช.และประธานคตง.ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัยกฎหมายที่ผ่านสภา ศาลปกครองมีอำนาจตัดสินข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชน ซึ่งในกรณีปกติย่อมเป็นการรักษาสิทธิเสรีภาพของประชาชน แต่เมื่อที่มาขององค์กรผูกพันกับรัฐประหาร การวินิจฉัยจึงเกิดปัญหาการใช้กฎหมายเป็นสองมาตรฐาน ข้อกฎหมายเดียวกันใช้บังคับต่างกัน การแก้ไขกฎหมายและรัฐธรรมนูญทำได้ยาก การตรวจสอบขององค์กรอิสระที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารและกลุ่มสวที่ครึ่งหนึ่งมาจากการสรรหาก็ตรวจสอบฝ่ายบริหารอย่างมีอคติ ตั้งธงไว้ก่อนเช่นการปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบของกสม.กกต.และปปช.ในรัฐธรรมนูญปี 50 วุฒิสภายังมีอำนาจการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆโดยมติ 3 ใน 5 ของสมาชิก ซึ่งกว่าครึ่งหนึ่งของวุฒิสภาก็มาจากการคัดสรรแต่งตั้งโดยอำนาจนอกระบบจึงถอดถอนได้ยาก แม้ว่าประชาชน 20,000 คนจะเข้าชื่อกันเพื่อตรวจสอบการทำงานของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แต่ก็ต้องผ่านการพิจารณาของวุฒิสภาซึ่งยากที่จะพ้นด่านของเหล่าผู้ได้ตำแหน่งจากการรัฐประหารเหล่านี้ กลไกการตรวจสอบจึงไม่เป็นไปอย่างที่ควรเป็น การบริหารประเทศขาดสมดุล จะทำอะไรก็หยุดชะงัก การพัฒนาประเทศชาติจึงไม่ก้าวรุดหน้า โครงการลงทุนเพื่ออนาคต ประเทศไทยต้องรอการตีความ ต้องผ่านการตรวจสอบแบบสองมาตรฐาน แม้กระทั่งการเจริญไมตรีกับเพื่อนบ้าน ก็ยังถูกขัดขวาง ประชาชนจะปล่อยให้คนที่ไม่ทำงานเพื่อประชาชน มีอำนาจเหนือประชาชนอย่างนี้ต่อไปหรือ ประชาชนจะยอมให้ความยุติธรรมสองมาตรฐานดำเนินไปอย่างนี้หรือ ช่วยกันหนุนการแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อให้อำนาจกลับคืนสู่ประชาชน ให้ความยุติธรรมมาจากเสียงของเรา มาตรฐานเดียวกัน ผ่านตัวแทนที่เราเลือกมาด้วยมือของเราเองกันเถอะครับ